สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นเดือนเมษายนที่เป็นฤดูร้อนของประเทศไทยนะครับ ปกติช่วงเวลานี้จะร้อนมากๆเลยนะ ร้อนตับแลบเลย แต่ทุกวันนี้ วันนี้ณวันนี้นะครับ หนาว สิบแปด องศา แล้วก็ทุกคนดูมีเมฆฝนลอยต่ำ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นฝนตกปล่อยๆด้วยนะ โอ้โห หนาวมาก ยืนอยู่ตรงนี้หนาวมากๆเลย เย็นเจี๊ยบ นี่บรรยากาศเอามาให้ดู เป็นบรรยากาศที่เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะ ที่อากาศเย็นๆหนาวๆแบบนี้ในช่วงเดือนเมษายนที่เขาถือว่าเป็นหน้าร้อนของประเทศไทยเลยนะ ไม่ไหวแล้ว เข้าบ้านดีกว่าหนาวแล้วครับ ไปแล้วครับทุกคน